แฮปปี้มากบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานบอลเชิญยิ้มและโชคไทยรถแห่ร่วมแสดงบนเวทีด้วยกันครั้งแรกหลังผิดใจกัน
จากกรณีของบอลเชิญยิ้มและโชคไทยรถแห่นะคะเรียกว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันบนโลกออนไลน์อย่างดุเดือดค่ะจะเห็นว่ากระแสส่วนใหญ่เห็นใจบอลเชิญยิ้มมากกว่าย้อนกลับไปคร่าวๆนะคะถึงเรื่องราวปมแตกหักนะคะเกิดมาจากที่โชคไม่พอใจเรื่องค่าตัวจนต้องขอคิวงานคืนค่ะและมีคลิปที่วงของโชคนะคะตัดจบการแสดงของบอลเชิญยิ้มจนเกิดความบาดหมางในใจกันค่ะหลังจากเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะทำให้บอลเชิญยิ้มต้องออกมาประกาศว่าขอไม่รับงานใหม่คู่กับโชคแล้วแต่งานเก่าที่รับไว้จะเล่นคู่กันเหมือนเดิมส่วนทางด้านโชคนะคะก็ออกมาชี้แจงพร้อมกับนัดภรรยาสาวแต่ก็โดนกระหน่ำด่าจากชาวเน็ตนะคะจนทนกระแสสังคมไม่ไหวออกมาบอกว่าไม่ขอแสดงร่วมกับบอลแล้วเทงาน50งานที่รับคู่ไว้แต่ขอรับแค่งานเดี่ยวค่ะกระแสโจมตีโชคกับนัดภรรยาสาวแบบรัวๆนะคะจนล่าสุดค่ะทางฝั่งบอลและฝั่งโชคก็ออกมารายการโหนกระแสทางฝั่งบอลนะคะถกเถียงกับนัดภรรยาของโชคอย่างดุเดือดค่ะด้านโชคนะคะแทบจะไม่มีปากไม่มีเสียงเลยค่ะจนสุดท้ายค่ะโชคก็ยอมกลับไปเล่นคู่กับบอลเชิญยิ้มตามคิวงานเดิมที่รับไว้ให้เสร็จค่ะหลังจากจบรายการโหนกระแสนะคะทั้งคู่ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษว่าเราสองคนได้กลับมาคิดทบทวนถึงความผิดพลาดที่ทำลงไปและเสียใจจริงๆโดยเฉพาะนัดที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่และไปฉีกหน้าพี่บอลทำให้พี่บอลเสียใจทั้งๆที่พี่บอลก็ช่วยสนับสนุนกันมาตลอดขอโทษพี่ดอนเจ้าภาพทุกท่านแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะและในวันเดียวกันค่ะทั้งคู่ก็มีงานแสดงร่วมกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะโดยทั้งสองคนนะคะได้ร่วมจับมือกับเจ้าภาพพร้อมกับชูมือขึ้นโดยทางด้านโชครถแห่นะคะเผยว่าไม่มีความกังวลอะไรแล้วโดยเจ้าตัวได้ย้ำก่อนการแสดงว่าวันนี้จะเต็มที่อย่างแน่นอนโดยได้ขอฝากเนื้อฝากตัวกับชาวนครศรีธรรมราชส่วนทางด้านบอลเชิญยิ้มนะคะก็ยังคงอารมณ์ดีนะคะปล่อยมุกสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนค่ะเอาเป็นว่าไปฟังความรู้สึกของทั้งสองคนเลยดีกว่าค่ะ
ยังไงบอกแล้วว่า
โชคไปยืนใกล้ๆ
มาแล้วโอเคครับผมบอกเลยว่า
งานดีต้องมา
วันนี้ สนุกสนานอย่างแน่นอนครับนะน้องมา ใช่ครับใช่ครับครับผม
แล้ว อีก50คิวยังแสดงร่วมกันเหมือนเดิมไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ไม่ทะเลาะกันแล้วใช่ไหมคะ
สคริปต์บนเวทีจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
เปลี่ยนแปลงไหมเหรอฮะตอนนี้แปลงมันบานแล้วเดี๋ยวผมว่า เพลง วันนี้เราเล่นแล้วได้เดี๋ยวได้ฟังเราร้องคู่อย่างแน่นอนครับนะฮะ
เพลงไหนครับผมที่เดี๋ยว
รอดูดีกว่าครับ
โอเค
นะครับ
ดีใจมากนะที่โชคกับบอลมา
ขอบคุณมากครับพี่ครับเขารออยู่นะ
เรียกว่าเรื่องที่บาดหมางผิดใจกันก็เริ่มที่จะปรับความเข้าใจกันได้แล้วนะคะหวังว่าในอนาคตจะเห็นทั้งคู่นะคะกลับมารับงานด้วยกันนะคะ